สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องวิดีโอของผมด้วยนะครับช่อง zGameC99 นะครับทุกคน เข้ามาดูกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกมต่อไปนะครับทุกคนโอเคเรามาเล่นเกมกันเลยผมอาจจะไม่พูดนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการเล่นต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกมแพ้นะครับโอเคมาเลย โอเคครับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ อ้าวมาเกมที่สองกันแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมจะเล่นชนะหรือเปล่าเนาะเออเออ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ ใช่มาแล้ววืบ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  โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่นเกมของผมนะครับทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ โอเค ชับ ชับ ชับชับชับ ชับชับ ชับ ชับ ชับชับ ชับ ชับ ชับชับ โอเคโอเค ฟึบ ชึบ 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 ชึบฟึบ ชึบ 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 ชึบโอเคนะเอาสีฟ้ามาแล้วเอาสีเหลืองนะครับ ชึบโอ้โห ฟึบ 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 ชึบ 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 ชึบชึบ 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 ชึบ ชึบ ชึบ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  โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล สองร้อย สี่สิบแปดนะครับ โอเคนะครับเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานนะครับจะได้กดกันหรือว่าซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเล่นไปตาม หรือการพูดนะครับอาจจะมีการพูดกดดันนะครับเพื่อสร้าง entertain ในการเล่นเกมต่อไปนะครับเราก็ต้องมาเล่นกันเพื่อความสนุกสนานต่อไปนะครับโอเค โอเค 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 โอเคลูกไฟแล้วเรามีลูกไฟฟุบ เอา เวรกรรม ชิบ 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 ชิบชิบชิบ ชิบ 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 ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบเรามีโอ้วิ่งผ่านเฉยเลยชิบ ชิบ โอเคอือฮึ โอเค อือฮึ จิบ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  จิบ จิบ อ่าซึบ จิบ จิบจิบโอ้เรามีลูกไฟแล้ว อ่าฟึบ ฟึบ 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 ฟึบฟึบ ฟึบ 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 จิบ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  จิบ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  จิบ เชครับทุกคนเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้เล่นเกมต่อไปนะครับ หรือคนนี้ก็เพื่อเป็นการแลกแนวทางนะครับ แลกแนวทางการเล่นเกมต่อไปนะครับทุกคนมีสามารถนะครับสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดได้นะครับทุกคนผมไม่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นการ แสดงความคิดเห็นในการแลกเปลี่ยนเกมนะครับ โอเค โอเคเลยสีฟ้าโอ้ยิงไม่ทันฟึบ เชโอ้ย คุณพระโอเคโอเค โอเค เชฟเชฟ เชฟ โอเค เอื้อ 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 โอ้สีเหลืองมาแล้วโอ้สีแดงเข้ามาโอ้สีเขียวมาแล้ว ฟึบโอ้ยิงย้อนสอนได้แล้วฟึบ ฟึบ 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 ฟึบโอ้โอ้ย ชิบชิบ ชิบชิบ ชิบ ชิบ ชิบชิบ ชิบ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  ชิบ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  ชิบชิบ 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 ชิบเอานี่ไงลูกบอลฟึบโอ้แตก เจ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนแนวทางในการเล่นเกมต่อไปนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเกมนะครับ โอเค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 